ก็จะมีตัวคุณแพทองธารเองเนี่ยแหละนะคะ ท่านนายกเนี่ยได้ออกมาตอบชาวเน็ตท่านหนึ่ง ซึ่งชาวเน็ตท่านนี้เนี่ยเขาก็วิจารณ์ว่าอย่างน้อยศึกษาหาข้อมูลให้มีในสมองบ้างครับ ก้มหน้าอ่านจาก iPad มันดูน่าขายขี้หน้าประเทศ ประยุทธ์ว่าแย่แล้ว คนนี้แย่พอกันหรือแย่กว่าด้วย
อืม
อันนี้เขาก็คงพูดในซีนที่คุยกับ ผู้นำอิหร่านนะคะ ซึ่งคุณแพทองธารก็แคปมาแล้วก็ตอบกลับนะคะว่าขอบคุณสำหรับคำแนะนำค่ะ รบกวนดูข่าวบวกหาข้อมูลเยอะๆนะคะ
อืม อืม
เวลาประชุมแบบนี้ทั่วโลกเขาอ่านกันค่ะ มันเป็น commitment เป็นสิ่งที่ต้องบันทึกค่ะ อ่านทุกคนตั้งแต่ ชีคถึง minister เลยค่ะ ลองหาข้อมูลเพิ่มดูเนาะ ถ้าเป็น bilateral ส่วนใหญ่จะจดหัวข้อไปแล้วก็พูดคุยกัน แบบไม่ต้องอ่าน จะเกิดการสร้าง connection ที่ดีค่ะ ดูแค่หัวข้อให้ครบถ้วน ไม่มีใครแย่กว่าใครหรอกค่ะ ทุกคนมีความสามารถกันคนละด้านค่ะ
อืม
เปิดใจกว้างๆ ลองให้โอกาสตัวเอง ลดอคติลง จะมีความสุขขึ้นค่ะ
อืม
คือตอบเองก็ครบถ้วนแล้วนะโบว่านะ
ใช่
แล้วก็เหน็บกลับก็แรงอยู่นะ ใน ในสถานะของนายกโบไม่แน่ใจว่าการตอบด้วยโทนแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า
ใช่ใช่ คือบางคนก็ถูกถูกสื่อถูกไมค์สื่อไปจี้ถามนะว่ารู้สึกยังไง
อืม ค่ะ
ที่นายกเจอดราม่าเรื่องนี้ แต่บางคนสื่อก็ไม่ได้ถามแต่ก็อยากพูดเอง
เขียนเองเลย
เออ ใช่แบบนั้นแหละ
อ่าคนแรกก็คือ อันนี้โดยหน้าที่เข้าใจว่าคุณจิรายุห่วงทรัพย์
คุณพี่ช อ่าใช่ค่ะ
คือเป็นที่ปรึกษาของนายก แต่เราก็ทราบกันว่าก็ถูกวางตัวว่าเป็นโฆษกเนาะ
อ่าฮะค่ะ
นะ ต่อไปก็คงได้เป็นนะคะ กล่าวถึงกรณีนี้ค่ะ แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าที่จะมีผู้วิจารณ์ ถ้าเข้าใจหลักการและเหตุผล การประชุมระดับนานาชาติที่เป็นสาระสำคัญหรือแถลงการณ์ ซึ่งผู้นำของโลกจะต้องอ่านทุกตัวอักษรที่สรุปมา เนื่องจากเป็นข้อตกลงที่ไม่สามารถนำไปบิดจากข้อความของภาษาพูดเหมือนการปราศัยหรือแสดงวิสัยทัศน์ทั่วๆไปได้ แล้วก็บอกว่าให้คนให้ความสำคัญกับเนื้อหา
อือฮึ
มากกว่ารูปแบบนะคะ หลายๆคนที่ออกมาตอบก็พูดแนวนี้ค่ะ
เหมือนเช่นเดียวกับคุณพี่ชัยนิมิตพันธ์นะคะ
ค่ะ
กลับมาก็เป็นคนหนึ่งที่โดนสื่อเข้าไปถามถึงอ่ะผลการประชุมเป็นยังไงก็แน่นอน ท่านก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะ หลายเรื่องนะคะ ท่านก็คุยใน
อืม
part ของท่านน่ะ เรื่องของการลงทุนต่างๆที่จะเข้ามาทั้งเรื่องของ Google เห็นบอกได้ไปคุยกับ Google ด้วยว่าแบบเหมือนจะให้ไทยได้เป็นเหมือนกับเป็นศูนย์รวมเขาเรียกอะไรนะ
อ่า
เป็น Database ในภูมิภาคอะไรประมาณนี้ทีนี้
ค่ะ
มันก็มาถึงประเด็นที่เขาก็ถามความเห็นเรื่องของคุณแพทองธารนะคะที่ถูกเอามาพูดเรื่องของการถือ
ค่ะ
iPad นะคะ
อืม
ก็
ก็บอกว่าเป็นการวิจารณ์ที่ล้าสมัย
อืม อ่า
ไม่รู้ข้อเท็จจริง และธรรมเนียมปฏิบัติในเวทีโลก ไม่ยุติธรรมต่อคนทำงาน
ค่ะ ใช่
ก็เลยต้องออกมาให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการบิดเบือนใส่ร้าย
ค่ะ ค่ะ
ในฐานะคนที่นั่งอยู่ในหลายวงในรอบนี้นะคะ
อืม
อ่า คือคุณพิชัยก็พยายามจะเล่าว่าจริงๆแล้วเวลาที่แบบนั่งคุยกันบางทีมันยาวครึ่งชั่วโมงท่านนายกก็พูดเองตั้งเยอะแต่คนเหมือนตัดเอาเฉพาะเวลาที่อ่านอะไรอย่างเงี้ยอืม
อือฮึ ใช่ ตัดต่อใช่ ก็มีการพูดไปถึงนักวิจารณ์บางรายที่ชอบบิดเบือนเป็นเรื่องการทูต
<coughs>
iPad นะ ก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยในเวทีสากลแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างที่อยู่ในห้องประชุมทั้งเรื่องการสนทนาการเสนอวิสัยทัศน์ การให้ข้อแถลงต่างๆเนี่ย มันจะถูกบันทึกไว้ทั้งหมดโดยละเอียดนะคะ ซึ่งตนเองก็นั่งอยู่ในห้องประชุม
อืม
ก็เห็นว่าผู้นำทุกชาติเขาก็อ่านกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเขาระวังเรื่องของความผิดพลาด
อืม
ถ้าพูดผิดก็จะทำให้บันทึกการพูดผิดไปด้วยนะ
ค่ะ
การอ่านจากเอกสารหรือ
อืมอืม
iPad อันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่รัดกุมทุกประเทศเขาก็ทำกันหมด
คุณพิชัยแบบสื่อสารยาวมากนะคะมีทั้งส่วนที่แก้ให้
อ่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีส่วนที่ชม
ค่ะ
บอกว่าในช่วงการสัมภาษณ์สรุปประโยชน์ที่ไทยได้รับจากการเข้าร่วมในครั้งเนี้ย
เออ ใช่ใช่
ก็ทำด้วยดีจนพวกเราทั้งสามคนที่ยืนอยู่ด้วยกันหันมาชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน
อืม
คุณพิชัยบอกว่าสามคนนั้นก็คือตัวผม คุณมาริศรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็นายแพทย์พรหมินทร์ก็คือคน คนในค่ายเดียวกันหมดเนาะ
แล้วจะมีเหรอบอกว่าไม่ชื่นชม <laughs> ชมกันเองเหรอคะ
หันมายืนชื่นชมเป็นเสียงเดียวกัน <laughs> เราก็บอกว่าเทียบกับตัวเองด้วย คุณพิชัยเทียบกับตัวเองบอกว่าอย่างวงทวิภาคีเนี่ย ผมยังต้องใช้เวลาฝึกเป็นปี กว่าจะสามารถดำเนินการได้ แต่ท่านนายกทำได้ดีในครั้งแรก จึงอยากให้ข้อมูลอีกด้านในฐานะที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
อืม
ก็ขอให้เลิกอคติจับผิดเรื่องเล็กน้อยกันค่ะ อืม คือบอกว่าทางทางแก้ที่ดีที่สุดถ้าอยากแก้ประเด็นนี้จริงๆก็คือเอาคลิปไอ้ที่คุณพิชัยพูดเถอะ เอาคลิปแบบนั้นมาเผยแพร่บ้าง
อืม
ใช่ไหม ไม่งั้นคนก็จะมีแต่ภาพนั้นภาพเดียวภาพ
ใช่
iPad อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆก็เห็นด้วยแหละว่ามันก็ไม่ใช่สาระเนาะ เพราะตราบใดที่ถ้าดู iPad แล้วพูดถูก มันก็ไม่มีใครสนใจอย่างอื่นแล้ว มันก็บันทึกไปตามนั้นนะคะ
อืมอืมใช่ใช่
อีกคนที่ออกมาก็คือคุณนพดลปัทมะ
อ่า
จนขี้เกียจจะอ่านแล้วอะค่ะ ก็คือคล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วคุณนพดลเนี่ยแหละ เป็นคนที่ควรจะมาตอบเรื่องนี้มากที่สุด
ใช่
เพราะเคยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อดีต
แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจโปรโตคอลทุกอย่างเป็นอย่างดีนะคะ
ค่ะ
ก็เน้นสิ่งเดียวกันว่าถ้าหากจะวิจารณ์เนี่ย ก็ควรจะไปดูที่เนื้อหาสาระของถ้อยแถลง ว่ามีประโยชน์ต่อประเทศไทยหรือไม่ มากกว่าจะวิจารณ์ว่าไปอ่านจากสคริปต์นะคะ
อืม
สุดท้ายอีกท่านหนึ่งค่ะ พี่แป๋ว นายกเศรษฐา อดีตนายกเศรษฐา
ด้วย
ด้วย
ตกลงผันตัวเองมาเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกอุ๊งอิ๊งอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้เป็นทวิต
ทางทวิต
สามารถคือ
ทาง X ทาง X
ทาง X สามารถขึ้นภาพให้ดูได้ก็คือท่านเศรษฐาเนี่ยมีการทวิตว่า
ค่ะ
สคริปต์จำเป็นไหมในฐานะผู้นำประเทศนะคะ เราก็พูดถึงว่าเออมันต้องมีหรือไม่มี แล้วก็เทียบกับตัวเองอีกนะคะ ว่าผมเนี่ยไม่ได้ train มาเป็นนักพูดอยู่ภาคธุรกิจมาตลอด
อืม
ถ้าต้องพูดโดยไม่มีสคริปต์ก็คงใช้ศัพท์ที่เคยชิน ซึ่งอาจจะไม่ถูกต้อง
อืม
แล้วก็ว่าการเตรียมสคริปต์ทำให้มีเวลาในการทบทวนเนื้อหา ทั้งที่กลั่นกรองจากความคิดตัวเอง ทั้งเนื้อหาที่มาจากทีมงานที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ รวมถึงส่วนที่ให้ข้าราชการผู้นะผู้จะนำไปปฏิบัติช่วยดูให้รัดกุมค่ะ เพราะคนที่เป็นนายกไม่ใช่แค่พูดแล้วจบ แต่ต้องเอาไปปฏิบัติได้จริงด้วย
อืม
ดังนั้นสคริปต์ที่รัดกุมสำคัญมาก สำหรับผม substance over style นะคะ ก็คือเนื้อหาสำคัญกว่าฟอร์มนะคะ
อืม
เรื่องอ่านสคริปต์หรือไม่อ่านเป็นแค่สไตล์ครับ พร้อมกับเอารูปตัวเองตอนเคยถือสคริปต์เนี่ย
อืม
มาแปะโพสต์กับรูปท่านนายกถือ
อ่าใช่
iPad ค่ะ
เพราะตอนคุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ก็อ่านสคริปต์แหละเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรามองเห็นความแตกต่างโอเคมันด้วยประสบการณ์มันด้วยหลายๆอย่างความที่คุณเศรษฐาเองเนี่ยก็คืออ่าด้วยวัยของท่านท่านก็ผ่าน
อืม ค่ะ
การพูดคุยระดับระหว่างประเทศมาแล้วแหละในฐานะนักธุรกิจด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
eye contact ไงสิ่งที่นายกอุ๊งอิ๊งขาดไปก็คือเวลาอ่านคือสิ่งนี้คือสิ่งที่นายกอุ๊งอิ๊งต้องซ้อมคือคือการพูดแล้วต้องมีการเว้นวรรคช่วงตอนทิ้งจังหวะเหล่านี้แล้วก็ต้อง
อ่าถูก
eye contact ต่อทุกคนบ้างอืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดจากความมั่นใจ
ใช่ใช่
ความมั่นใจก็เกิดจากการเตรียมพร้อมบวกชั่วโมงบิน
อืม
คือโบเห็นบางคนเขาก็เปรียบเทียบว่าเนี่ยนั่งคู่กันเนี่ย ผู้นำอิหร่านเขาดูแบบชิลมากเลยแล้วโบก็ดูภาพผู้นำอิหร่าน
อืม
โอ้โห อายุรุ่นคุณปู่แล้วอะ
ใช่
เออ จะมาเทียบกับใช่
คนละรุ่นนะ
คนที่เราเราเราไม่ได้แบบเตรียมตัวมาเพื่อการนี้นึกออกไหม
เออ ใช่ใช
อย่างถ้าถ้าถ้าคนที่เขาเติบโตมาทางการเมืองด้วยวิธีปกติคือไต่เต้าด้วยตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
่ อืมอืม
มันต้องมีความกระเสือกกระสนการสื่อสารน่ะ
ใช
การสื่อสารเนี่ยต้องเคี่ยวกรำมาจนกระทั่งเป็นที่รู้จัก
่ อืม
จากคนไม่มีใครรู้จัก จนมาเป็นที่รู้จัก
อือฮึ
เขาก็พัฒนาการสื่อสารมาไง จากคนเป็นที่รู้จักจะเป็นที่ยอมรับในพรรค
อืม
จนกระทั่งได้มาเป็นแคนดิเดตนายก มันต้องผ่านมาแค่ไหนอ่ะ
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นเส้นทางต่างกันย่อมนำมาสู่ภาพที่ต่างกันในวันนี้